สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการอ่านนิยายเรื่องภารกิจลิขิตดวงใจ ซึ่งเป็นนิยายที่เกดแต่งเอง ภายใต้นามปากกาว่ากอใจนะคะสำหรับจุดประสงค์ที่นำนิยายมาอ่านให้ฟังก็เพื่อให้นักอ่านนิยายนะคะได้ช่วยตัดสินใจว่าอยากจะซื้อนิยายเรื่องนี้ไว้อ่านเองตั้งแต่ต้นจนจบทั้งเรื่องหรือไม่ นิยายเรื่องนี้นะคะมีขายอยู่ในเว็บ Meb eBook เป็นรูปแบบของ eBook นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามลิงก์ที่เกดได้แปะเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับตอนนี้มาสู่บทที่ 12 บทนี้ ให้ชื่อตอนว่าวิญญาณสาวพราวเสน่ห์ค่ะ บทที่ 12 น้ำมนต์เดินลงจากรถของจอมพลที่มาจอดอยู่หน้าบ้านเธอ เขาไม่ได้ลงมาด้วย บอกว่ามีภารกิจสำคัญต้องไปทำ ประตูรั้วไม่ได้ล็อกแสดงว่าแม่ลงมาใส่บาตรตามปกติแล้ว เธอกวาดตาไปทั่วบริเวณบ้าน พยายามมองหาวิญญาณพี่สาวฝาแฝดตัวแสบ ที่เมื่อคืนปล่อยให้เธอผจญอยู่กับเขาเพียงลำพัง ในห้องที่เขาเรียกว่ารังรักนั่น จ๊ะเอ๋ คิดถึงฉันอยู่เหรอน้ำมนต์ ยิปซีโผล่มายืนตรงหน้า ทำให้น้ำมนต์ตกใจผงะไปเล็กน้อย บ้าจริงยิปซี โผล่มาแบบนี้ตกใจหมด โถ ขวัญอ่อนจริงนะ หัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว สงสัยเอาไปฝากไว้ที่ไอ้ขี้ฟ้องหมดแล้วมั้ง ยิปซีพูดแซว แล้วก็หัวเราะคิกคักอยู่คนเดียว น้ำมนต์ทั้งเขินทั้งโกรธกับสิ่งที่พี่สาวฝาแฝดพูด จึงเอื้อมมือไปหยิกแขนเธออย่างลืมตัว แต่พอนึกได้ก็ตกใจว่าสามารถสัมผัสเนื้อตัวของหญิงสาวได้ สัมผัสเนื้อตัวของวิญญาณสาวได้แล้ว นี่เธอมีพลังบุญเพิ่มขึ้นขนาดนี้แล้วเหรอยิปซี ใช่สิ ก็เมื่อวานฉันตามแม่ไปทำสังฆทานชุดยารักษาโรคที่วัด ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับแม่แล้วก็คนอื่นๆที่ไปวัดด้วย สังฆทานเนี่ยบุญใหญ่นะ ท่านน้อยบอก เออ นี่ฝากบอกแม่หน่อยสิว่าครั้งหน้า ฉันขอให้มีพระพุทธรูปหน้าตักกว้าง5นิ้ว ผ้าไตรจีวรแล้วก็อาหารด้วยนะ ทำไมหรอ ทำไมต้องมี3อย่างนี้ด้วยล่ะ ก็พระพุทธรูปน่ะทำให้รัศมีกายฉันสว่างขึ้น ส่วนผ้าไตรจีวรก็ทำให้มีเครื่องประดับงดงามขึ้น และอาหารก็ทำให้มีความเป็นทิพย์มากขึ้นไง โธ่ นึกว่าอะไร เป็นผีแล้วยังจะห่วงสวยอีกหรอ ว้าย อย่ามาเรียกฉันว่าผีนะ ฉันคือวิญญาณสาวพราวเสน่ห์ต่างหากล่ะ ยิปซีตั้งฉายาให้ตัวเองเสร็จสรรพ อีกอย่าง ทั้งหมดนั่นน่ะ จะทำให้ฉันมีพลังบุญเพิ่มมากขึ้น ก็จะช่วยคนได้มากขึ้นไง เมื่อวานฉันยังช่วยไม่ให้เด็กตกน้ำเลยนะ จริงเหรอ ทำยังไง น้ำมนต์ถามอย่างตื่นเต้น เสียดายที่ไม่ได้อยู่เห็น ก็เด็กประมาณ 8-9 ขวบได้มั้ง วิ่งเล่นจนเกือบจะตกน้ำจะตกแม่น้ำที่วัด เพราะแม่เด็กมัวแต่ปล่อยปลาจนลืมดูลูก ฉันก็เลยไปเตะเด็กให้ล้มซะก่อนจะได้ไม่วิ่งตกลงไปไง เตะเด็ก แล้วเด็กเป็นอะไรไหม ร้องไห้จ้าเลยล่ะ เด็กล้มหงายหลังข้อศอกเลยไปขูดกับพื้น เลือดออกนิดนึง จริงๆออกเยอะแต่เธอเล่าให้ดูแย่น้อยลงหน่อย โถเอ้ยยิปซี เนี่ยน่ะหรอช่วยไปทำให้เด็กเจ็บตัว อ้าว แต่ก็ดีกว่าตกน้ำนะ น้ำในแม่น้ำที่วัดน่ะไม่ได้ไหลแรงสักหน่อย ตกไปก็มีคนช่วยทัน เผลอๆเด็กว่ายน้ำเป็นอีกต่างหาก อ้าว น้ำมนต์ ฉันน่ะอุตส่าห์ภูมิใจที่ได้ช่วยเด็ก มาทำให้เสียกำลังใจทำไมเนี่ย โอเค โอเค แต่คราวหลังจะช่วยอะไรใครก็คิดดีๆก่อนแล้วกัน ส่วนสังฆทานตามที่ขอน่ะ เดี๋ยวฉันไปทำให้เอง แม่ยังไม่แข็งแรง ไม่อยากให้ไปไหนมาไหนเยอะ แม่น่ะแข็งแรงขึ้นมากแล้วนะน้ำมนต์ เมื่อวานยังดูไพ่ลูกค้าได้เลย เมื่อวานเป็นวันหยุดของสำนักนี่นา มีลูกค้ามาด้วยเหรอ ลูกค้าขาจรน่ะ เขาไม่รู้ว่าเราปิดอาทิตย์ละวัน ไหนๆมาแล้วแม่ก็เลยดูให้ ถ้าดูไพ่อยู่ที่บ้านให้ลูกค้าแค่ไม่กี่คน ไม่ต้องใช้แรงมากก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ยังไม่ควรให้แม่ออกไปไหน เจอคนเยอะเดี๋ยวจะติดเชื้อ ที่วัดคนไม่เยอะหรอก เพราะไม่ใช่วันพระใหญ่ แม่เขาตั้งใจจริงอยากจะไปทำสังฆทานด้วยตัวเอง ด้วยจิตที่เป็นกุศลอย่างแรงกล้า เขาไปทำแล้วก็มีความสุข แม้จะทำด้วยเงินไม่เยอะ แต่ทำแล้วเกิดปิติก็ได้บุญมากนะ อีกอย่างวุฒิเขาก็ไปช่วยดูแลด้วย วุฒิมาด้วยเหรอ แล้วแม่บอกเขาไปหรือยังว่าฉันแต่งงานแล้ว บอกแล้ว เขาก็อึ้งไป แต่ยังไงก็ช่วยพาแม่ไปวัดอยู่ดี วุฒินี่เป็นคนดีจริงๆ น่าเสียดายแทนเธอนะ เฮ้อ วิญญาณสาวทำเป็นถอนหายใจทั้งๆที่ไม่มีลมหายใจ เสียดายอะไร ยังไงฉันก็ไม่รับรักเขาอยู่แล้ว ให้เขารู้ว่าฉันแต่งงานไปแล้ว จะได้ตัดใจได้ง่ายขึ้นไง ไม่รับรักเขา แต่รับรักไอ้ขี้ฟ้องใช่ไหมล่ะ ไม่มีทาง ฉันตั้งใจจะไม่มีความรักไปตลอดชีวิตอย่ะ อีกอย่างเขาไม่ได้รักฉันหรอก ก็แค่อยากจะเอาชนะ เท่านั้นเอง ว่าแต่ว่า พอพูดถึงเขาเธอก็นึกขึ้นได้ ว่ายังไม่ได้ต่อว่าพี่สาวฝาแฝดเลยที่ไม่ยอมไปช่วยเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนหายไปไหนมาฮะ ทำไมไม่ไปช่วยฉัน ใจเย็นก่อนนะน้ำมนต์ ฉันน่ะไปแล้ว แต่เข้าบ้านไม่ได้ พระภูมิเจ้าที่ท่านไม่อนุญาต ฉันพยายามหาทางติดต่อกับเธอ ทั้งไปกระโดดตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน ทั้งนั่งสมาธิจะไปเข้าฝัน แต่ก็ไม่สำเร็จ พระภูมิท่านบอกว่าเธอต้องให้ไอ้ขี้ฟ้อง จุดธูปบอกอย่างเป็นทางการว่ารับเธอเข้าบ้านก่อน แล้วเธอก็ค่อยขอท่านให้ฉันเข้าบ้านได้ เออจริงสิ ลืมไปเลยว่ายังไม่ได้ไปไหว้พระ ครูขออนุญาตท่านเจ้าที่เลย แล้วนี่คุณพลเขาจะเชื่อไหมเนี่ย แหมแหมแหมเดี๋ยวนี้เรียกมันว่าคุณพลแล้วเหรอ แล้วเมื่อคืนมันทำอะไรเธอหรือเปล่า ไหนเล่ามาสิ ห้ามโกหกนะ ฉันไม่เคยปิดบังอะไรเธอ เพราะฉะนั้นเธอก็ห้ามปิดบังฉันเหมือนกัน ยิปซีถามด้วยสายตาวิบวับ คิดว่าเมื่อคืนอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นถึงทำให้วันนี้น้องสาวฝาแฝดเรียกชายหนุ่มซะสนิทสนม ก็ไม่มีอะไรให้ปิดบังอยู่แล้ว เขาไม่ได้ทำอะไร พอดีคุยกันเรื่องครอบครัวเขาถึงได้รู้ว่าเขาไม่ชอบหมอแทน เพราะโดนแม่เอาไปเปรียบเทียบบ่อยๆ ท่าทางเขาจะน้อยใจ คิดว่าแม่ไม่รักน่ะ โถ ไอ้ขี้ฟ้องมันมีปม ชิ อิจฉาหมอแทนละสิ เก่งได้ไม่เท่านี่ น่าสงสารคุณพลเขาออก อะอะอะ น้ำมนต์ระวังนะ รู้ไหมว่าความสงสารเป็นบ่อเกิดแห่งความรัก จะบ้าเหรอ ฉันไม่ได้แค่สงสารคุณพลนะ กับหมอแทนฉันก็สงสาร เมื่อคืนเจอเขาแล้วก็ใจหาย ซีดโทรมไปเยอะมากเลยรู้ไหม ดูเขาเหม่อเม่อซึมซึม คงจะตรอมใจเรื่องเธอนั่นแหละ พูดจบเธอก็เดินเข้าบ้านไป สีหน้าของผู้ที่เรียกตัวเองว่าวิญญาณสาวพราวเสน่ห์สลดลงทันที แค่ได้ฟังที่แฝดผู้น้องเล่าก็รู้สึกสงสารขึ้นมาจับใจ ความโกรธเคืองที่เคยมีมาได้มลายหายสิ้นไปหมดแล้ว เหลือแต่เพียงความคิดถึงและห่วงหาอาวรณ์เท่านั้น นี่ก็คือบทที่ 12 ตอนที่ 1 นะคะ ครั้งหน้าจะเป็นบทที่ 12 ตอนที่ 2 ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ